ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กระดองเต่าของนักปราชญ์ชี JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ชายหนุ่มผู้มาใหม่ก็อยู่ตรงหน้าเขาแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่อธิบายไม่ได้การทำนายของเขาไม่อาจใช้การได้กับอีกฝ่ายหรือถ้าจะพูดให้ชัดเจนกว่าเดิมเขารู้สึกก็ราวกับว่าตัวเองกำลังพยายามทำนายบางอย่างที่ไม่มีจริงอยู่ในโลกเป็นการถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิง แล้วแนวคิดเรื่องกำกับอดีตชาติจะนำมาใช้กับการปฏิเสธการทำนายได้อย่างไร เป็นอย่างไรบ้างเมื่อเห็นผลลัพธ์ผู้อาวุโสเฟิงมองหน้าศิษย์ของเขาและตั้งคำถาม ชายหนุ่มพยายามกล้ำกลืนอาการบาดเจ็บไว้ก่อนจะตอบผมทำนายอะไรไม่ได้เลย แน่นอนเพราะเขาคือความว่างเปล่าของโลกใบนี้ไม่เพียงแต่โชคชะตาของเขาแม้แต่ทุกสิ่งที่เขาทำและกำลังจะทำก็จะถูกปิดกั้นจากดวงตาของโลกผู้อาวุโสเฟิงพูด เออ สุดท้ายชายหนุ่มก็เข้าใจว่าทำไมท่านอาจารย์ของเขาจึงอยากพบชายหนุ่มผู้มาใหม่คนนี้ สภาวะของการปฏิเสธการทำนายเป็นสภาวะที่เหมาะสมที่สุดต่อการเป็นผู้หยั่งรู้ไม่มีการบันทึกไว้ถึงผู้ที่มีสภาวะนี้แต่ถึงอย่างนั้นตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของมวลมนุษยชาติก็มีคนแบบนี้อยู่หลายคนในโลกเขาไม่เคยคิดเลยว่าผู้ชายที่ดูแสนจะธรรมดาคนหนึ่งจะมีสภาวะนี้เช่นกัน ทุกสิ่งที่ผมทำและกำลังจะทำจะถูกปิดกั้นจากดวงตาของโลกจางเซเวียนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ เขาต้องใช้เวลาครู่หนึ่งกว่าจะเข้าใจคำพูดนั้น เป็นไปได้ว่าเหตุผลที่การทำนายใช้ไม่ได้ผลกับเขาก็เพราะหอสมุดเทียบฟ้า หอสมุดเทียบฟ้าเปรียบได้กับเครื่องมือของสวรรค์จึงเป็นธรรมดาที่การปกปิดเจตจำนงของสวรรค์และการปิดกั้นไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาสอดส่องจึงเป็นเรื่องง่าย พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายแต่อย่างใด ใช่แล้วอันที่จริงคุณคือความผิดพลาดของโลกใบนี้หากคุณกลายเป็นผู้หยั่งรู้ไม่ว่าคุณจะล่วงลึกความลับของสวรรค์มากแค่ไหนก็จะไม่มีวันต้องได้รับผลกระทบจากแรงตีกลับของมันเลยผู้อาวุโสเฟิงอุทานด้วยในตาเป็นประกาย การทำนายอนาคตเท่ากับการเปิดเผยความลับของสวรรค์ จึงเป็นธรรมดาที่เหล่าผู้หยั่งรู้จะต้องได้รับผลกระทบจากแรงตีกลับของสวรรค์สำหรับการกระทำของพวกเขาด้วยเหตุผลนี้บรรดาผู้หยั่งรู้ในระดับสูงๆจึงมักมีจุดจบที่ไม่สวยงามนัก เมื่อคนคนหนึ่งสอดส่องและค้นหาความลึกลับความลึกลับนั้นก็จะตอบโต้กลับหากเขาเพียงแค่ทำนายในเรื่องเล็กๆก็ยังพอจะหลีกเลี่ยงคำสั่งของสวรรค์ได้แต่หากพยายามจะทำในเรื่องที่มีผลกระทบกับโลกไม่ช้าก็จะพบว่าเจตจำนงของสวรรค์ตรงเข้าต่อต้านลงท้ายพวกเขาก็มักจะพบจุดจบเพราะการเข้าท้าทายสวรรค์ แม้เมื่อดูภายนอกผู้หยั่งรู้จะมีความโดดเด่นแต่อันที่จริงพวกเขาก็คือนักทมองที่ขวักคว้าและสอดส่องความลับของสวรรค์ดังนั้นอันตรายที่พวกเขาจะต้องเผชิญจึงมีมากกว่าอาชีพอื่นๆแต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับกฎเกณฑ์เหล่านั้นหากผู้นั้นมีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายสภาวะนี้จะไม่อยู่ในการคิดคำนวณของสวรรค์ดังนั้นต่อให้พวกเขาจะสอดส่องความลับของสวรรค์สักแค่ไหนก็จะไม่ต้องเผชิญกับการลงโทษจากสวรรค์เลย เป็นสภาวะที่อนุญาตให้ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์สวรรค์ได้อย่างเปิดเผยโดยไม่ต้องถูกลงโทษสร้างมาเพื่อผู้หยั่งรู้เท่านั้น ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่จางชุนขอให้ผมสอดส่องภูมิหลังและท่านอาจารย์ของคุณนี่แหละผู้อาวุโสเฟิงอธิบาย เมื่อได้ยินคำนั้นจางชุนหน้าแดงก่ำเขาโมโหจนอแทบจะระเบิด หลังจากถูกซ้อมเขาก็หมายมั่นจะเอาคืนจางเซเวียนจึงจ่ายเงินไปเป็นจำนวนมากเพื่อร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสเฟิงต้องการให้อีกฝ่ายช่วยเขาสอดส่องภูมิหลังของจางเซเวียนแต่ความพยายามของเขากลับทำให้จางเซเวียนอยู่ในสถานภาพที่เหนือกว่า ไม่เพียงแต่เขาจะไม่รู้อะไรเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับจางเซเวียนอีกฝ่ายยังกลายเป็นแขกผู้ทรงเกียรติของผู้อาวุโสเฟิงด้วย ราวกับโลกก็เข้าข้างหมอนั่น สภาวะของการปฏิเสธการทำนายนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับการเป็นผู้หยั่งรู้ผู้อาวุโสเฟิงมองจางเซเวียนด้วยในตาที่เป็นประกายอย่างตื่นเต้นเพราะฉะนั้นคุณคิดอย่างไรถ้าจะมาเป็นศิษย์สายตรงของผม ผู้อาวุโสเฟิงคุณจะรับหมอนั่นเป็นศิษย์สายตรงของคุณหรือแต่คุณไม่เคยรับศิษย์สายตรงมาก่อนเลยนี่จางชุนอ้าปากค้าง ถึงผู้หยั่งรู้จะไม่มีประสิทธิภาพการต่อสู้อันล้ำเลิศแต่ด้วยธรรมชาติพิเศษของอาชีพของพวกเขาจึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเก้าสถานะระดับบนโดยเฉพาะกับผู้อาวุโสเฟิงซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้หยั่งรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ข้อเท็จจริงที่ว่าหัวหน้าตระกูลของพวกเขายังต้องปฏิบัติตัวต่อผู้อาวุโสเฟิงอย่างสุภาพก็บ่งบอกถึงสถานภาพของอีกฝ่ายในทวีปแห่งประมาจารย์แล้ว ถ้าจางเซเวียนได้เป็นศิษย์สายตรงของผู้อาวุโสเฟิงจริงๆความหวังของเขาที่จะแก้แค้นก็เป็นอันล่มสลาย ศิษย์สายตรง ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆมีสีหน้าที่บ่งบอกทั้งความอิจฉาและความชื่นชม เขาเป็นแค่ลูกศิษย์ธรรมดาสามัญคนหนึ่งของผู้อาวุโสเฟิงซึ่งหมายความว่าไม่มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดสาระสำคัญในมรดกตกทอดของผู้อาวุโสเขาอาจจะต้องเป็นผู้หยั่งรู้ระดับแปดดาวไปชั่วชีวิตไม่อาจก้าวหน้าไปได้มากกว่านี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้สภาวะของการปฏิเสธการทำนายนั้นเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่เกิดจะหมั่นเพียรฝึกฝนหนักแค่ไหนก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ อีกด้านหนึ่งจางเซเวียนก็ไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสเฟิงจะขอให้เขาเป็นศิษย์สายตรงตั้งแต่พบกันครั้งแรกแทนที่จะตอบคำถามนั้นไปตรงๆเขากลับมองผู้อาวุโสเฟิงอย่างสงสัยและถามว่าสภาวะของการปฏิเสธการทำนายนั้นหาได้ยากมากเลยหรือ ยากมากในทวีปแห่งประมาจารย์นั้นผมรู้จักอยู่เพียงสี่คนที่มีสภาวะนี้รวมถึงคุณด้วยผู้อาวุโสเฟิงตอบ สี่คนไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นใครบ้างนึกไม่ถึงว่าจะมีเพียงสามคนที่มีสภาวะนั้นจางเซเวียนอดอยากรู้ไม่ได้ ในเวลาเดียวกันจางชุนก็รีบหันมามองด้วยความสนใจ คุณคงเป็นหลัวชวนชิงจากตระกูลหลัวใช่ไหมแทนที่จะตอบคำถามของจางเซเวียนผู้อาวุโสเฟิงหันไปถามหลัวชวนชิง ชวนชิงคารวะผู้อาวุโสเฟิงหลัวชวนชิงประสานมือ ไม่ต้องมีพิธีรีตองหรอกก่อนหน้านี้ตอนที่น้องสาวของคุณปิดกั้นวรยุทธ์ของเธอและออกจากตระกูลหลัวไปหัวหน้าตระกูลของคุณได้ขอให้ผมแวะไปเยี่ยมเยียนที่ตระกูลหลัวและร้องขอคำทำนายตำแหน่งที่อยู่ของเธอ แต่ผมก็ไม่อาจทำนายตำแหน่งที่อยู่ของเธอได้ ถ้าผมเดาไม่ผิดนั่นหมายความว่าเธอมีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายเช่นกันผู้อาวุโสเฟิงพูด น้องสาวของผมมีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายหรือหลัวชวนชิงประหลาดใจกับการเปิดเผยข้อมูลนี้ก่อนจะพยักหน้ารับ เมื่อก่อนเขาเคยสงสัยว่าเหตุใดที่แม้จะมีผู้หยั่งรู้อยู่หลายคนในตระกูลหลัวแต่พวกเขาก็ไม่อาจทำนายแหล่งที่อยู่ของน้องสาวของเขาได้เป็นระยะเวลานานนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขามีอคติกับบรรดาผู้หยั่งรู้ คิดว่าคนเหล่านี้เป็นเพียงพวกหลอกลวงเอาเงินและพยายามทำตัวมีเกียรติในสายตาคนอื่นแต่ถ้าน้องสาวของเขามีสภาวะนี้จริงๆนั่นก็จะอธิบายได้ทุกอย่าง ผู้อาวุโสเฟิงพยักหน้า แล้วอีกสองคนล่ะจางชุนถาม คนแรกที่ผมพบว่ามีสภาวะนี้คือทายาทน้อยของตระกูลจางของคุณไม่ว่าผมจะพยายามทำนายและค้นหาที่อยู่ของเขามากแค่ไหนก็ไม่เจอร่องรอยของเขาเลยสักแห่งราวกับเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกผู้อาวุโสพูด ทายาทน้อยจางชุนถอนหายใจอย่างโล่งอก โชคดีที่ทายาทน้อยมีสภาวะนี้เช่นกันไม่อย่างนั้นเขาคงจะต้องกล้ำกลืนอดทนกับความลิงโลดของหลัวชวนชิงในการเกทับเรื่องนี้ไปอีกหลายปี คนสุดท้ายที่ผมรู้จักคือสาวน้อยลึกลับที่ผมได้พบเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนเธอมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับปรมาจารย์จางและมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่ผมเคยพบมาแต่น่าเสียดายที่เธอหายตัวไปก่อนที่ผมจะทันได้พูดคุยกับเธอผู้อาวุโสเฟิงส่ายหน้าและถอนหายใจ ผมรู้แล้วจางเซเวียนพยักหน้า ที่ผ่านมาเขาได้ยินถึงความเก่งกาจของทายาทน้อยและหลังจากได้ฟังสิ่งที่ผู้อาวุโสเฟิงพูดก็เริ่มจับทางได้คร่าวๆว่าคนประเภทไหนที่เขาจะต้องต่อกรด้วย เขาสามารถหลีกเลี่ยงการทำนายของบรรดาผู้หยั่งรู้ได้ก็เพราะหอสมุดเทียบฟ้าแต่เมื่อคิดว่าทายาทน้อยมีสภาวะของการปฏิเสธการทำนายอยู่จริงๆก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงซ่อนตัวอยู่ได้เป็นเวลานานและแม้แต่ตระกูลหลัวก็ไม่มีทางรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน รอก่อนคุณบอกว่าไม่มีทางที่จะหยั่งรู้โชคชะตาและภูมิหลังของผมได้เพราะสภาวะของการปฏิเสธการทำนายถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าพี่หลัวกับผมเพิ่งมาถึงหน้าประตูของคุณและถึงกับส่งลูกศิษย์ของคุณออกมารับพวกเราด้วยจางเซเวียนพลันคิดอะไรได้บางอย่างเขาขมวดคิ้วอย่างสับสน ในเมื่อไม่มีทางทำนายตำแหน่งที่อยู่ของเขาได้ผู้อาวุโสเฟิงก็ไม่ควรจะรู้ว่าเขาจะมาที่นี่ อีกอย่างประตูก็ปิดสนิทอยู่ตอนที่พวกเขามาถึง เออเหมือนจะไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำถามแบบนี้ผู้อาวุโสเฟิงชะงักไปอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะส่งสายตาประหลาดใส่จางเซเวียนคุณไม่เคยใช้การรับรู้จิตวิญญาณมาก่อนหรือห้องนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ห่างจากทางเข้าจึงเป็นเรื่องง่ายมากที่จะส่งการรับรู้จิตวิญญาณออกไป จางเซเวียน บางทีอาจเป็นเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในศาลเจ้าของผู้อย่างรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจึงดูเหมือนจะมีเมฆหมอกแห่งความลึกลับครอบคลุมไปหมดด้วยเหตุผลนี้เขาจึงคิดว่าเป็นเพราะความสามารถพิเศษบางอย่างของผู้อย่างรู้ที่ทำให้ผู้อาวุโสเฟิงทำในการมาถึงของเขาและส่งลูกศิษย์ออกมารับได้ใครจะไปคิดว่ามันเป็นแค่การใช้การรับรู้จิตวิญญาณแบบทั่วๆไปเท่านั้น มันเป็นความสามารถที่นักรบทุกคนซึ่งมีวรยุทธ์เหนือกว่าระดับเซียนขั้นสองสามารถใช้ได้เมื่อถูกเปิดใช้งานผู้นั้นจะรับรู้ทุกสิ่งที่อยู่ภายในรัศมีที่กำหนดด้วยความสามารถนี้จึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่ผู้อาวุโสเฟิงจะรับรู้การมาถึงของพวกเขา ว่าอย่างไรคุณเต็มใจจะเป็นศิษย์สายตรงของผมหรือเปล่าเมื่ออธิบายเรื่องราวจบผู้อาวุโสเฟิงก็พูดเรื่องที่ค้างอยู่ขณะมองจางเซเวียนอย่างคาดหวัง ไม่มีทางที่เขาจะรับองค์หญิงน้อยแห่งตระกูลหลัวทายาทน้อยจากตระกูลจางหรือสาวน้อยลึกลับที่เขาเคยพบเป็นลูกศิษย์ของเขาได้แต่สำหรับจางเซเวียนเขารู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสอยู่ไม่น้อย หากเขาได้รับจางเซเวียนเป็นศิษย์สายตรงด้วยศักยภาพอันน่าทึ่งของอีกฝ่ายที่มีต่ออาชีพนี้พวกเขาคงจะทำให้อาชีพผู้อย่างรู้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ต้องขออภัยด้วยแต่ผมมีท่านอาจารย์และมรดกของผมเองแล้วคงจะไม่สะดวกใจนักหากผมจะรับใครอื่นเป็นอาจารย์อีกจางเซเวียนส่ายหน้า ผมโชคดีที่มีโอกาสได้พบท่านอาจารย์ของคุณหยางชวนผมเคยพบเขาอยู่ครั้งหนึ่งถึงเขาจะมีนิสัยที่ออกจะแปลกประหลาดแต่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในการที่คุณจะรับคนอื่นเป็นอาจารย์สำหรับอาชีพรองรับแทนที่จะขุ่นเคืองกับคำปฏิเสธของจางเซเวียนผู้อาวุโสเฟิงให้เหตุผลอย่างสุขุม ยังไม่ทันที่จางเซเวียนจะได้พูดอะไรจางชุนก็กระตุกเขาอุทานอย่างไม่อยากเชื่อหยางชวนผู้อาวุโสเฟิงกำลังจะบอกว่าท่านอาจารย์ของจางเซเวียนคือปรมาจารย์หยางแห่งสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่หรือ แม้แต่หลัวชวนชิงก็ตาโตเมื่อได้ยินคำพูดนั้น พวกเขาเคยพูดถึงชื่อของหยางชวนระหว่างการเดินทางตามล่าน้ำเต้าตงฉูแต่จางเซเวียนก็ไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมจู่ๆเขาจึงกลายเป็นศิษย์ของหยางชวนไปได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมจางเซเวียนถึงไม่เกรงกลัวผลกระทบที่จะเกิดจากการซ้อมจางชุน แม้ตระกูลจางจะเป็นตระกูลนักปราชญ์หมายเลขหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์แต่ก็ยังอ่อนด้อยนักหากจะเปรียบเทียบกับสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดเว้นเสียแต่ประธานสภาปรมาจารย์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ว่างมาหลายพันปีแล้วสถานภาพของหยางชวนนั้นไม่ได้เป็นรองใครในสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่เลย สำหรับสภาวะของคุณผมไม่อาจทำนายสิ่งใดได้แต่ด้วยการใช้อำนาจของผมที่มีอยู่ในปูชนียสถานนักปราชญ์ทำให้ผมสามารถเข้าถึงข้อมูลของคุณการไต่เต้าจากอาณาจักรไกลปืนเที่ยงอย่างอาณาจักรเทียนเซเวียนและมาได้ไกลขนาดนี้ทั้งยังระบุว่าตัวเองเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อย่างผมก็ไม่อาจจินตนาการได้ว่าจะมีปรมาจารย์คนไหนที่จะสามารถบ่มเพาะลูกศิษย์ที่เก่งกาจได้อย่างคุณผู้อาวุโสเฟิงพูดขณะหัวเราะหึ่ๆ ถึงเขาจะทำนายรายละเอียดของจางเซเวียนไม่ได้แต่ก็เข้าถึงข้อมูลของอีกฝ่าย เมื่อพิจารณาจากการที่จางเซเวียนระบุอยู่บ่อยๆว่าท่านอาจารย์ของเขาคือหยางชวนก็ไม่ยากที่จะสืบเสาะเรื่องนี้ ผมจางเซเวียนถึงกับเหงื่อตก เหตุผลเดียวที่เขาบอกใครต่อใครว่าตัวเองเป็นศิษย์ของหยางชวนก็เพราะเขาคิดว่ามันเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเองสามารถใช้ได้ตามใจใครจะไปรู้ว่าชื่อนี้มีตัวตนอยู่จริงแถมยังมีสถานภาพสูงส่งด้วยช่างน่าปวดหัวเหลือเกิน ถ้าหยางชวนแวะมาที่ปูชนียสถานนักปราชญ์และพูดว่าเขาไม่ได้มีลูกศิษย์คนนี้เรื่องโกหกของเขาคงจะต้องถูกเปิดโปงแน่ หากปราศจากร่มเงาที่คอยปกป้องไม่ช้าพวกคนโลภมากก็จะต้องพากันจับตามองเขาอยากจะค้นหาความลับที่ทำให้เขาพัฒนาวรยุทธ์ได้อย่างรวดเร็วและมีความเชี่ยวชาญในอาชีพรองรับต่างๆว่าอย่างไรล่ะเห็นสีหน้าของจางเซเวียนเปลี่ยนไปผู้อาวุโสเฟิงคิดว่าอีกฝ่ายกำลังครุ่นคิดหนักจึงหัวเราะเบาๆและพูดว่าถ้าคุณยังคาใจเรื่องนี้ผมส่งข้อความไปที่สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่เพื่อขอความเห็นของเขาแทนคุณก็ได้ สำหรับเรื่องนั้นจางเซเวียนเลิกคิ้วเมื่อได้ยินเขารีบพูดขึ้นอย่างร้อนใจผมขอบคุณผู้อาวุโสเฟิงเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติผมแต่ผมไม่เคยเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หยั่งรู้มาก่อน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะขออ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์นี้ถ้าผมพอมีความรู้เรื่องศาสตร์ของการทำนายอยู่บ้างก็จะยิ่งกว่ายินดีที่จะรับข้อเสนอของคุณไม่อย่างนั้นผมจะต้องรู้สึกผิดที่สติปัญญาอันอ่อนด้อยของผมจะทำให้ชื่อเสียงของคุณต้องด่างพร้อย เขากำลังตกที่นั่งลำบาก เขามาที่นี่กับหลัวชวนชิงเพื่อจะล้างแค้นจางชุนแต่ใครจะไปคิดว่าลงท้ายจะได้รับข้อเสนอจากใครคนหนึ่งให้เป็นลูกศิษย์ของเขาและบุคคลนั้นก็ยังบอกด้วยว่าจะรายงานเรื่องนี้กับหยางชวนหากเขาปฏิเสธข้อเสนอหลักก็ไว้การเป็นคนเด่นคนดังนี่ช่างมีปัญหาเสียจริง ทำไมความปรารถนาของเขาที่จะมีชีวิตเรียบง่ายและธรรมดามันถึงได้ยากเย็นนัก ในเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะขอเข้าไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับผู้หยั่งรู้ก่อนถึงเวลานั้นก็มาดูกันว่าใครจะเป็นลูกศิษย์ของใคร คุณอยากเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดของเราหรือเมื่อเห็นจางเซเวียนไม่ปฏิเสธความคิดที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของเขาผู้อาวุโสเฟิงถอนหายใจอย่างโล่งอกเขามองจางเซเวียนด้วยสายตาที่บ่งบอกว่าถึงอย่างไรคุณก็เป็นอัจฉริยะจากนั้นก็หัวเราะเบาๆมีอะไรมากมายให้ร่ำเรียนในฐานะผู้หยั่งรู้ซึ่งมากเกินกว่าจะเชี่ยวชาญได้ภายในวันสองวันแต่อันที่จริงก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมีวิธีที่ง่ายดายกว่านั้นในการวัดความปราดเปรื่องของคุณในฐานะผู้หยั่งรู้ วัดความปราดเปรื่องของผมในฐานะผู้หยั่งรู้จางเซเวียนขมวดคิ้ว ใช่แล้วอยู่เฉินนำกระดองเต่ามาทีผู้อาวุโสเฟิงสั่งการพร้อมกับบกมือ ขอรับ ชายหนุ่มหันหลังกลับและจากไปไม่ช้าก็เข้ามาพร้อมกับกระดองเต่าโบราณโบราณซึ่งเขาใช้สองมือประคองมาอย่างระมัดระวัง กระดองเต่าโบราณนั้นมีสีเทาอ่อนผิวหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยร้าวจางๆแม้จะยังไม่ทันได้เข้าใกล้จางเซเวียนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศโดยรอบที่ออกจะสั่นสะท้านเล็กน้อยราวกับความลับต่างๆนานาของโลกอัดแน่นอยู่ในนั้นรอคอยให้หัวใจของผู้ที่อยากรู้เข้ามาสอดส่อง หรือว่านี่จะเป็นกระดองเต่าของนักปราชญ์ชีจางชุนตาโตด้วยความอัศจรรย์ใจ ผู้อาวุโสเฟิงลูบเคราและอธิบายยิ้มยิ้มนักปราชญ์ชีเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วก่อนหน้ายุคสมัยของปรมาจารย์ขงด้วยการตรวจสอบรูปแบบของรอยร้าวที่เกิดขึ้นบนกระดองเต่าที่มีชีวิตมานาน เขาสามารถทำความเข้าใจเจตนาของสวรรค์และก่อตั้งอาชีพผู้หยั่งรู้ขึ้นเขาได้ทิ้งของล้ำค่าที่เกี่ยวข้องกับการทำนายโชคชะตาเอาไว้มากมาย แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือกระดองเต่า กระดองเต่าอันนั้นเป็นของล้ำค่าหมายเลขหนึ่งของสมาคมผู้หยั่งรู้และมันก็ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่ลึกและปลอดภัยที่สุดของสมาคมมันถูกใช้ในการทำนายโชคชะตาของทวีปแห่งนี้รวมถึงความเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำของโลกด้วยแน่นอนว่าแม้แต่ผมก็ไม่มีสิทธิ์ใช้มัน อันที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นของจำลองที่ผู้หยั่งรู้ระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดผู้อาวุโสจี้ฉานสร้างไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าประมาทความสามารถของมันเพียงเพราะมันเป็นของที่ทำจำลองขึ้นด้วยการทำนายของกระดองเต่าอันนี้นี่แหละที่ทำให้นักปราชญ์โบราณโปช่างค้นพบดินแดนแห่งนี้เขาจึงสร้างปูชนียสถานนักปราชญ์ขึ้นมาเพียงเท่านั้นก็เกินพอที่จะยืนยันประสิทธิภาพของมันแล้ว เมื่อได้ยินคำนั้นจางเซเวียนเลิกคิ้วด้วยความอัศจรรย์ใจ ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะรวบรวมพลังจิตวิญญาณและทรัพยากรที่มีอยู่ในดินแดนแห่งหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลก็ทำแบบนั้นได้แต่การรักษาพลังจิตวิญญาณและทรัพยากรในดินแดนแห่งนั้นเอาไว้ได้เป็นเวลาหลายพันหรือหลายหมื่นปีทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกและสภาพแวดล้อมนี่เป็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ ผู้ที่จะทำอย่างนั้นได้ไม่เพียงแต่จะต้องมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของดินแดนได้ล่วงหน้าแต่ยังต้องทำนายมันได้อย่างถูกต้องอีกด้วยแปลว่ากระดองเต่านี้ถือเป็นของล้ำค่าที่ประเมินค่ามิได้ กระดองเต่าอันนี้ถูกส่งต่อกันมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชั่วคนแล้วและมีผู้หยั่งรู้ระดับเก้าดาวขั้นสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสองคนที่ได้ใช้มันในช่วงชีวิตของเขาดังนั้นเจตจำนงของพวกเขาจึงถูกถ่ายทอดไว้ในกระดองเต่าเพียงแค่คุณทาบฝ่ามือลงไปมันก็จะประเมินได้ว่าคุณเก่งกาจพอที่จะเป็นผู้หยั่งรู้หรือไม่ผู้อาวุโสเฟิงพูดขณะลูบกระดองเต่าโบราณที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแผ่วเบา จางเซเวียนนึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะนำเอาของล้ำค่าออกมาประเมินความสามารถของเขาในจุดนี้คงถือเป็นการไม่เคารพอีกฝ่ายอย่างมากหากเขาปฏิเสธที่จะรับการประเมินจึงถามว่าผมแค่ต้องทาบฝ่ามือลงไปใช่ไหม ใช่ถ้าคุณยังสงสัยในประสิทธิภาพของมัน ผมจะให้คนอื่นทดลองให้ดูก่อนก็ได้ผู้อาวุโสเฟิงหันไปทางจางชุนตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณอยากเรียนการทำนายกับผมแต่ก็ถูกปฏิเสธไปทุกครั้งไม่ใช่เพราะผมตั้งใจจะทำให้อะไรอะไรยากเย็นหรือจะทดสอบความอดทนของคุณแต่อย่างใดแต่คุณไม่เหมาะสมกับอาชีพนี้ทาบฝ่ามือของคุณลงไปบนกระดองเต่าสิแล้วดูให้เห็นกับตา เอออาจางชุนอ้าปากค้าง เขาไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่ตัวเองต้องกลายเป็นหนูทดลองถึงจะไม่ค่อยสบอารมณ์นักแต่เขาก็เดินมาแล้วทาบฝ่ามือลงไปบนกระดองเต่าอย่างช้าๆดูเหมือนกระดองเต่าจะรู้สึกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตมาสัมผัสรังสีอ่อนๆลอดออกมาจากรอยร้าวมากมายบนกระดองเต่านั้น มันเป็นภาพประหลาดแสงนั้นลอดออกมาจากรอยร้าวมากมายบนกระดองเต่าและราวกับกำลังเล่นเครื่องดนตรีเกิดเสียงกุกกักขึ้นกลางอากาศไม่ช้าอักษรโบราณสองตัวก็ปรากฏต่อหน้าทุกคน ผู้อาวุโสเฟิงชำเลืองดูอักษรโบราณและส่ายหน้าอยู่เฉินอธิบายอักษรสองตัวนี้ให้คนอื่นฟังซิ ขอรับ ชายหนุ่มก้าวออกมาแล้วพูดว่าสิ่งที่อักษรโบราณต้องการสื่อความหมายก็คือการทดสอบครั้งนี้บ่งบอกถึงความถนัดในระดับธรรมดาสามัญและไม่คู่ควรกับศาสตร์แห่งการทำนาย ความถนัดในระดับธรรมดาสามัญถ้าอย่างนั้นอักษรโบราณของผู้ที่มีความปราดเปรื่องจะเป็นอย่างไรจางชุนถามด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจ หัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันและเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลจางต่างให้เกียรติผู้หยั่งรู้อย่างสูงสุดหากเขามีความเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการทำนายก็มีโอกาสที่จะได้รับการยกย่องจากบุคคลเหล่านั้นและบางทีอาจจะได้เข้ากลุ่มชนชั้นสูงในตระกูลด้วย ก็เพราะเหตุผลนี้ที่ทำให้เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเยี่ยมเยียนผู้อาวุโสเฟิงทั้งที่ถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าเขายังคงมีความหวังว่าสักวันหนึ่งผู้อาวุโสเฟิงจะทดสอบเขาใครจะไปคิดว่าปัญหาที่แท้จริงก็คือเขามีความปราดเปรื่องไม่พอ ความถนัดในฐานะผู้หยั่งรู้นั้นแบ่งออกได้เป็นหกขั้นคือต่ำกว่ามาตรฐานธรรมดาสามัญพอใช้ดีและเยี่ยมยอดชายหนุ่มอธิบายสำหรับผู้ที่ไม่สามารถตีความอักษรโบราณมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นคือยิ่งมีตัวอักษรโบราณมากขึ้นเท่าไหร่ ความถนัดของผู้นั้นที่มีต่อการทำนายก็จะยิ่งมากขึ้นอักษรโบราณหนึ่งตัวหมายถึงต่ำกว่ามาตรฐานสองตัวหมายถึงธรรมดาสามัญและเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหากปรากฏอักษรโบราณขึ้นหกตัวก็หมายความว่าไม่มีใครเทียบชั้นกับความถนัดในการทำนายของผู้นั้นได้ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ทาบฝ่ามือของเขาลงไปบนกระดองเต่า แครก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  ลำแสงเจิดจ้าลอดออกมาจากรอยร้าวของกระดองเต่าเกิดเสียงกุกกักขึ้นกลางอากาศอีกครั้งแต่คราวนี้มีจำนวนครั้งมากกว่ากันหลายเท่าอักษรโบราณห้าตัวปรากฏขึ้นอย่างช้าๆบนกระดองเต่า ดีจางชุนกลืนน้ำลายด้วยความตกตะลึง เขาเคยพบอยู่เฉินหลายครั้งแล้วและคิดว่าอีกฝ่ายเข้าตาผู้อาวุโสเฟิงก็เพราะโชคดีไม่เคยคิดเลยว่าหมอนี่จะมีความถนัดที่เรียกว่าสูงส่งในด้านการทำนาย ในเมื่ออยู่เฉินเป็นแค่ลูกศิษย์ธรรมดาทั้งๆที่มีความถนัดในขั้นดีสำหรับเขาที่อยู่ในขั้นธรรมดาสามัญก็ถือว่าไม่มีโอกาสเลย ผมอยากทดลองด้วยหลัวชุนชิงก้าวเข้าไปและทาบฝ่ามือลงบนกระดองเต่าอักษรโบราณปรากฏขึ้นสองตัวเหมือนกับจางชุนความถนัดของเขาอยู่ในระดับธรรมดาสามัญเช่นกัน ตอนแรกหลัวชวนชิงก็ออกจะหงุดหงิดแต่เขาก็ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยความถนัดของเขาก็ไม่ได้เป็นรองจางชุนจากนั้นก็หันไปพูดกับจางเซเวียนประมาจารย์จางคุณควรจะทดลองนะ ได้สิรู้ดีว่าไม่มีทางถอยแล้วจางเซเวียนก้าวออกไป ก่อนหน้านี้เขาพูดไว้ว่าจะรับผู้อาวุโสเฟิงเป็นอาจารย์หากตัวเขามีความถนัดในด้านการทำนายนี่แปลว่าเขาจะต้องรับคนอื่นเป็นอาจารย์จริงๆหรือ ออกจะเป็นเรื่องที่รับได้ยาก บางทีเขาอาจจะใช้พลังปราณเทียบฟ้าปกปิดผลการทดสอบว่าแต่จะทำได้หรือเปล่า ส่วนอีกด้านหนึ่งเมื่อเห็นจางเซเวียนก้าวออกมาผู้อาวุโสเฟิงก็ในตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น สภาวะของการปฏิเสธการทำนายนั้นเป็นสภาวะในตำนานที่เหล่าผู้หยั่งรู้ทุกคนแสวงหาไม่มีหลักฐานที่เขาจะใช้ยืนยันได้ว่าอักษรโบราณของชายหนุ่มจะปรากฏขึ้นกี่ตัว แต่เป็นไปได้ว่าคงจะมากกว่าหกตัว ฟืบ ต่อหน้าสายตาคาดหวังของเขาจางเซเวียนทาบฝ่ามือลงไปบนกระดองเต่า เกิดเสียงหึ่งขึ้นกลางอากาศและแสงที่เจิดจ้าจนแสบตาก็ลอดออกมาจากรอยร้าวของกระดองเต่า แครกแครกแครก เกิดเสียงกุกกักดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าติดติดกันราวกับถั่วที่กำลังทอดอยู่ในกระทะ มีเสียงกุกกักมากขนาดนี้สงสัยจริงว่าอักษรโบราณจะปรากฏขึ้นกี่ตัวจางชุนกำหมัดแน่นขณะมองภาพตรงหน้าด้วยในตาแดงก่ำก่อนหน้านี้ตอนที่เขาทาบฝ่ามือลงไปบนกระดองเต่าเกิดเสียงกุกกักขึ้นสองครั้งและปรากฏอักษรโบราณขึ้นสองตัวจากนั้นเมื่ออยู่เฉินทาบฝ่ามือลงไปบนกระดองเต่าก็เกิดเสียงกุกกักขึ้นห้าครั้งพร้อมกับอักษรโบราณห้าตัว มาตอนนี้กระดองเต่าส่งเสียงกุกกักหลายสิบครั้งแล้วเมื่อจางเซเวียนสัมผัสหมายความว่าอักษรโบราณหลายสิบตัวจะต้องปรากฏขึ้นใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นหมอนี่จะมีความปราดเปรื่องขนาดไหนกัน ขณะที่เขากำลังตกตะลึงก็เห็นผู้อาวุโสเฟิงหน้าถอดสีด้วยความพรั่นพรึงอีกฝ่ายรีบพุ่งเข้าไปด้วยความกังวลแต่ก็สายไปแล้วเกิดเสียงดังสนั่นกระดองเต่าโบราณระเบิดเป็นเสียงเสียง จางเซเวียนถึงกับไม่กินไม่แน่ใจว่าควรจะถอนมือออกจากกระดองเต่าหรือไม่ ไม่ว่าฉันจะปราดเปรื่องหรือไม่แกก็แค่แสดงผลออกมาเท่านั้นมันเรื่องอะไรถึงจะต้องระเบิด ฉันก็แค่ใช้พลังปราณเทียบฟ้านิดหน่อยกับอำนาจของหอสมุดเทียบฟ้าเพื่อปิดบังตัวฉันเท่านั้น แกจะต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยหรือ ก่อนหน้านี้ตอนที่ผู้อาวุโสเฟิงนำกระดองเต่าออกมาเขาดูแลมันอย่างระมัดระวังทนุถนอมราวกับเป็นลูกแล้วมันมาระเบิดแบบนี้อีกฝ่ายจะเอาชีวิตของเขาหรือเปล่า JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง